กาบสุขสบายดีเด้อพ่อเม่พี่น้องสบายดีและกัสวัสดีเด้อจ้าสวัสดีจ้าแอบซสีทางพังไทยพี่น้องเออทางประเทศเพื่อนบ้านเฮาสบายดีตอนเศร้าจ้าเมื่อนี้ภูกขาเบาลี่เผากระตั้งจะมาพาพี่พาพี่น้องมาเบิ่งมาส้มพี่น้องเมนูเด็ดเ็ดจัดจ้านพี่น้องเลยแกงนองไหมพีนมพ่น้องยำเศร้าพี่น้องเอ้ยน,นี่กนแกงนองไหมพี่น้อง อยู่สวนพี่น้องเอ้ยมือนีผู้ขาออกสวนเด้อว้าพี่น้องหอนหน่ำพดวุิวิอยู่พี่น้องเอ้ยใส่ปลาคอในสองโตแกงน้องใหม่แสบแสบด้วยพี่น้องเด้อนี่จะเป็นทางแม่ข้าวด้วยพี่น้องอันนี้แม่ข้าวด้อเพื่อนยังตำตำข้าวเบือ,อพี่น้องพี่น้องนี่ตำข้าวเบือเพื่อนจะใส่ในนี้พี่น้อง คือดืด้อพี่น้องเจ้าดือ้อดื้อขนาดนี้พี่น้องเลยส่วนผู้ขากับบกกว้างพี่น้องส่วนแคบแคบอะไรก้นมันต้นกระมีแต่เน่าพี่น้องเลยปีนี้โบได้เงินมันต้นนำมูได้บ่บลายพี่น้องอามาพี่น้องเขามาเปิดเบิ่งอีกเทื่อน,นึงนะ ด่างไฟก่อนพี่น้องนี่ด่างไฟให้มันติดให้มันหอนให้มันพดให้มันสูงใบใบได้พี่น้องขอโทษหลายๆได้พี่น้องเอ้ยทีผู้ขาเบาภาษาไทยบ่ค่อยเป็นพี่น้องบอาาสแต่ภาษาลาวภาษาลาวยังกบบบออยากรอดปันใดแล้วพี่น้องมา,มาพี่น้องอนาน้ำพดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่แกงน้งใหม่นี้ใส่น้ำใส่ใส่พี่น้องใส่สะอาดดีคือสีบวัวแสบแต่กะบวัวทันได้ปรุงแตงพี่น้องคันได้ปรุงได้แตงใส่หมึกเกลือปิ้งนัวแล้วก็คือสีแสบคือสีนัวคือสีอร่อยคือเพื่นบ้านและ <c oughs> ี่พี่น้องเห็นบอกปลาคอสองโตโบยพอให้มันนัวพี่น้องบ่ให้มันเจิดบ่ให้มันจางนี่เลยหน่ำพดพังพังพี่น้องพังหนาำโพดเด้อ กินหน่องใหม่พี่น้องกินหน่องใหม่ต่ำจมูกพี่น้องเอ้ยต่ำหูดังบ้ามาหน่อยพี่น้องอยู่สวนอยู่กับธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยแบบนี้แหละการใส่สีีีละละอบัวไดร์บัวไดร์รูล,ลา,ลลาพี่น้องบอัวมีเงิน,นนะบัวมีค่ำพี่น้องเอ้ยสดไะโดตีไนงะจอมดื่วพี่น้องอดือ่อเรียรอมันี ดื้อสุดๆเลยพี่น้องมูนี่ปากว่ทันได้ได้เพลิน <c oughs> ปีนี้เอมปเป็นยังปนี่เอมมันซื้ออูสปีนี้เอมเซ่พี่น้องจอมดือ้อนี่พี่น้องแซ่เบิ่องนี่นี่พี่น้องมูเซ่ได้พี่น้องซื้อของเพลินมูเซ่ด่วนเซ่พี่น้องชีนไ <c oughs> ด้รวะมีแค <c oughs> ่หน้าตอนมูเออ กระช่างนี่มีเพนได้าพี่น้องเออนี่ยหนีมใส่พี่น้องมุนตอลครับมุนดันเพื่อนซื้อไปตัดลำมันให้เพื่อนว่ะยังไงจอมดีพี่น้องเลยยังไงเกือบบ่อใส่เกิดบ่มีใส่พี่น้องซื้อให้เพื่อนแต่ตอนน้อยนี่ใหญ่เลใส่ก็ได้เลย mà đọng vừa đọt đó nhà đọng vừa nó bằng cái hả à? sụt sụt lên nè nè ăn Này nè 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 không phèn nhà không phèn này Không này ông này ông này à phèn ngăn bằng ngăn thôi ngăn ngăn không phèn ở bên này vừa จะยานจะเป็นตาตีวะพี่น้องสบายดีไปเลยเป็นเหนียวเป็นตาตีเลยสบายดีไปเลยบายดีบายดีนั่นวะกูเนื้อซานไงกูเนื้อซานนั่นฝั่งเลยหยันจานขันว่าหย่านตานมันเพิ่นก็กินแต่ต้นมันพี่น้องเลยบูเซื่อบลอกต้นมันนนั่เลยดีบูซานนี่นี่พี่น้องมาบ่เด้อ ใส่เขาเบื่อเลยได้พี่น้องผู้เคียวพี่น้องเลยแกงน้อไม้เนี่ยเคียวขนาดนะฮะน้ำปวดเซฟเซฟพี่น้องเลยอ c เซอ c เซอสงไหมเสงไหมพี่นเสงไหมมันบวดสุกเห็นบราปักขี้ดื้อพี่น้องเลยอเซพี่น้องเห็นบอกความมันดื้อนะ

ผวดแข้มผวดก้างพี่น้องเอ้ยเขาเบื่อบรทันสุปพี่น้องืมได้ยังได้หมอฮิตเข้ามาแลบาอนี้เอายังมาหโอ้เอาหอยพี่น้องล่อๆกันวะล่อก็คือหอยพี่น้องอันนี้ส่วนแกงนอไม้เติมจดคืออับอับอับบังมาเติมมะพร้าวใส่หน่อยหนึ่งพี่น้องเลย เขาเขาเบื่อมันสุกดีก่อนพี่น้องโอ้ยพี่น้องค้างไฟอ่อนๆโอ้ยสุกดีมาพี่น้องมาเบิ่งนทางบักขี้ดื้อนี่ฮ่านี่เห็นปะหน้าตาไม่เละเพริ่งเลเพริ่งไมเละโอ้ยเพริ่งว่าจิบตีนพอจิบตีนคนละอันนี้นี่นี่อ่ะนั่นจั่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 ยังนั่นแหะ ก็เหลือนี่เอาหอยมาจัดเออเอาหอยหอยใต้เปลือกหอยมาให้พี่น้องขมันขี้ดื้อพี่น้องติดเนื้อติดโตเลยบ่ไม่ก่อไม่ก่อฮะบูมวาให้จีพี่น้อง Lai đây mô này Usei nữa brem nga nó tè sai khuôn phong, nè bên ngoài sai khuôn bại yêu đẹp mày tèn xì đu mày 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 nghe, mày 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 อไกส่สุกเลยเด้พี่นอ้องแ<ม>น่พี่นอ้<ข>องสูบเลยเด้เนี่ยยังคนมันเข้ากันเท่บ้าไปเลยสดหนามนี่บ้าเป็นตาแสบพี่น้องกินอยู่ปาอยู่ดองพี่น้องเลยนทำไมใจเย็บอะอ่านไม่กัน,<า>นอ,นอ,อ้อันอนี <laughs> ้นี่บพวเบิร์กในปลงเบิกบนะนะเดี๋ยวพี่น้องอปลงเลยใ้เพิ่์นเป่า เออปลงจีแน่เพิ่นเป่าบาทผู้ขานเปี่น่เปี่ยมเหมือนเปี่ยมเปี่ยมเหมือนไงเออเปี่ยมสองาเปี่ยมสองนะพี่น้องเอากะลอท่าท่าอีกท่าพี่น้องท่าไปดนๆนั่นแหละท่าให้มันสุกพี่น้องเอ้ยนี่เห็นปะกำลังโคตรนะเพิ่นหาบานหายามาใส่พี่น้องนี่ หาใบใหม่ใบตอกมาใส่พี่น้องเพิ่นเพิ่นยำเลยเพิ่นมาใส่เพิ่นปฐมพยาบาลไห้เด้อันยาอิดบ่วงอันยาอิดบ่วงปล่อยกบาร์ไหนอิดบ่วงไปเด้อเราเด้อบ่วงบ่วงตีบ่วงตีไปเด้อให้เพิ่นไปเอาบ่วงไปกบาร์ไหนไปเด้อไปเอาบ่วงบ่วงบ่วงเออบ่วงบวงถือเป็นว่าเพิ่นสิดื้อแน่หน่อยนึงงจ้ะอือ่าขอบใจเด้อหมอจีดื้อหน้าตาคือมีแฟนด่านี่ยะพี่น้องคนต่อ คนให้มันเข้ากันพี่น้องเอ้ยบ่อห้มันใหม่มองเมียนผาามอพี่น้ององ่ายมองเมียนผาามแจกเอาใหม่เสยบเสพี่น้อง พี่น้องนี่เยาสมใส่ผักกระแยงพี่น้องผักกระแยงพี่น้องเอ้ยนี่แกงน่องใหม่ต้องใส่ผักกระแยงพี่น้องหอมกินเข้ามาวนวนอยู่มาคนมันเข้ากันไกลเวลาสิได้กินนะพี่น้องเอ้ยนี่อืมสุกเลยเด้๋พี่น้องมาใส่ผักกระแยงถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายเด้๋พี่น้องสำหรับแกงหน่อไม้ทางบ้านผู้ค้านี่แหละ ชิมก่อนปพาพี่น้องแซ่บแซบพี่น้องเอ้แก่งน้องใหม่ยามแรงแซ่บขนาดนี่อ่ะปีนไปถ่ายอีกน้อยหนึ่งพี่น้องเอ,อ้ยมาพี่น้องอยุดๆอ่ะไก่กเวลา<ด>จะได,ดได้กินเลยแบดน,นี้มามา,มา,มานี่โป่งหมอง,งมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นาวแน่หน่อยหนึง่งพี่น้องคางมันเกินโอ้บังบงับงบ นอมาเนี่ยเส้นอกก็ก็ตืออกกอนมาพี่น้องใส่ปูดื้อนี่แหละเอเออเนายเส้ต่อหนเออนกินเขาพี่น้องเลยใส่ปูแพย่างกะปจุไนจุไ่าโจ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 ตึกอะตาตาตาเป็นปูเออตไหนตหนเออเอาแล้วเอาแล้วตะกูละนี่เ่อปูเรียบร้อยแล้วอ้าวพี่น้องตะกูงนบินอนเซยอยบ่อนกินเขาเพื่นนอนเซยพี่น้องเลยอันนเยี่ยมเนี่ยตาก้าน่กิงน่กิลังเลย อันยำเยียมเนตะก้าวนเยียมเลยโอ้ยนะเยียมเลยะแเนอย่างจะโรยเด้อไปเด้อจะโรยจะโรยเนรตีรตีมาพี่น้องมารตีปะรตีางมือกินผนสิพาไปใส่แบบโอ้เพิ่นไปล้างมือพี่น้องไปไปล้างมือพี่น้องเอ้ย มาๆๆๆล้างมือเลยอารตีอารตีอารตีอ่ะโอ้ยล้างมือเพื่อนไอ้พี่น้องโอ้ลูกม้าไงอยากกินหนามพี่น้องเลยไปไปไปพี่น้องนี่นี่พันจูมือเลยนเวลากินเขาลพี่น้องไปไปจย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  มาเบิ้งนี่มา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 พี่น้องเลยกินเข้าแซ่บๆก็นี่เมนูแซ่บปลอกเลย่อนเพื่นเพื่อนเพื่นเนื้อใ่าต้ลอกระจีดแล้วมามาเบิ่งน้ำกันอ่าเยอะนมันจ้าจ้าพี่น้องเบิงเบิองเบงเนี่เบิงเนี่พี่น้องบัวทันแล้วก็ปากีดือเทือพี่น้องเลยแกงเนื้อใหม่พี่น้องเอยบ้าสิมเงิน คำหนึง่งหูเลี้ยงเสียบพี่น้องเอ๊ะว่าน่วงเก่งน้องใหม่ยำแรงยำเดือนสิบสองพี่น้องนี่เดือนสิบสองคือเดือนพระจิกพี่น้องโอเดือนทันว่าพี่น้องข้อสทบเทวผิดเดือนทันว่าเด้อนะน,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 นี่พี่น้องเอาตอนเงินป้อนมอหน่อยกินเสยยำขึ้นเขาบนกะ หย่างเลาะไปเลยมากินข้าวน้ำกันด้วยพี่น้องออมากินข้าวกันมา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 เศษเศษเนี่ยเมนูอยู่สวนพี่น้องอยู่ปลาอยู่ดงเนี่ยแหละมารอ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 ,รอตาตา

này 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 à, à, này nha mua nè nha chạy cha này ừ. ừ. cha đấy เซอเจาอังได้จ้ะโดยชื่อแะเป็หน่หนวนองจะโดนอยู่อะอะจอะวฮะยังป้อนกับมอหน่อยมอน่อยเยาป้อให้ป้อนให้เขาพี่น้อง พี่น้องเอ้ยหอนหอนอเวลานี้ผู้ค้าก็จะโจ้ขิปใบสานีเดอ้อจังได้กผาผักเป็นผักติดตามนเดอ้อพี่น้องเดอ้อแล้วเฮาก็จะได้พบพอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเดอ้อเออสำหรับคลิปนี้ผู้ค้าก็จะโจ้ขีปวส้สานีก่อนเอาไว้พบไว้พอในคลิปหน้าเดอ้อสำหรับคลิปนี้บายพี่